ในเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดนั้นถึงแม้ดูจากสายตาทั่วๆไปก็จะเป็นเป็นแนวฮาเร็มทั่วๆไปนะครับมีพระเอกคนผู้หญิงเข้ามาลายล้อมแต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับการลงรักคู่รักนั้นเยอะกว่าที่เราเห็นในมุมนอกมากนะครับพอเรามองดูทีนึงครับเรื่องนี้ครับมีคู่รักเยอะมากๆและไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนที่ลายล้อมตัวของนาฟูมิเขาจะชอบนาฟูมิกันหมดนะครับเขาก็มีแฟนของเขามีคู่รักของเขาเองด้วยและในวันนี้ผมจะพูดถึงคู่รักในเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดนะครับจะมีคู่ไหนกันบ้างใครสังเกตเห็นบ้างก็มาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับคำเตือนคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาในมังงะและนิยายผู้กล้าโล่ผงาดนะครับถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลยนาอุฟูมิและลาทาเลียสองคนนี้ก็บอกว่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าสองคนนี้คบกันอย่างจริงจังแล้วคือเป็นคู่รักกันแล้วต้องขอบคุณตัวของอาทุระที่ทำให้ตัวของนาฟูมินั้นหายจากอาการ พี ที เอส ดี ผู้หญิงนะครับคือทำให้เขาไม่กลัวผู้หญิงอีกแล้วและเขาก็รับรู้ความรักที่ลาทาเลียมีให้เขามาโดยตลอดแล้วในช่วงนิยายเล่มที่ยี่สิบสองครับนาฟูมิก็ได้เหมือนทำเป็นสร้อยแขนกำไลข้อมือครับเป็นการทำเครื่องประดับกำไลข้อมือเพื่อเป็นการยืนยันว่าเนี่ยเป็นของตัวแทนของกันและกันนะเนี่ยทำเพื่อเธอคนเดียวเลยเป็นการมั่นหมายระหว่างเราสองคนแล้วซี่ประมาณว่านาฟูมิสื่อสารให้ลาทาเลียรู้นะครับตอนนี้คบกันจริงจังเลยนะฉันรักเธอเธอรักฉันตามนั้นเลยแล้วขอแถมช่วงนิยายตอนจบนะครับอันนี้ผมพยายามต้องตีความสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนจบมันเขียนไม่ชัดเท่าไหร่ซึ่งตอนจบนะครับนาฟูมิกับลาทาเลียเนี่ยจะกลายเป็นเทพแล้วคอยพิทักษ์มหูจักรวาลไว้แล้วไม่อยากให้ตัวตนของตัวเองหายไปแบบดื้อๆเขาเลยแบบสร้างร่างแยกแล้วร่างแยกแต่ละร่างก็คือเป็นตัวตนของเขาจริงๆเลยคือเป็นเจตจำนงคู่ขนานนั่นแหละก็เป็นเขาอีกคนนึงนั่นแหละส่งไปตามไทม์ไลน์ไม่รู้ว่าเป็นไทม์ไลน์หรือโลกโลกเดียวเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่เท่าที่ฟังมาคือมันเป็นไทม์ไลน์มีไทม์ไลน์ที่แต่งงานกับเมลตี้ปกครองเมโลมาร์กอยู่แบบฮาเลมในหมู่บ้านสาวๆคนไหนที่ชอบเขาเขาก็จะรับเป็นเมียหมดและไทม์ไลน์ที่สามก็คือส่งกลับไปโลกญี่ปุ่นคือโลกเดิมของนาฟูมิพร้อมกับรัตทาเลียฟีโลและอาโทระไอตอนที่เป็นร่างเทพนี่ก็จะมีนาฟูมิรัตทาเลียแล้วก็ฟีโร่นะครับไอที่ฟังมาผมไม่รู้ว่าเป็นไทม์ไลน์หรือเปล่าแต่ถ้าที่ผมเข้าใจคือมันก็เป็นโลกเดิมนะครับไทม์ไลน์เดียวเลยไทม์ไลน์ในเนื้อเรื่องเลยนะครับแต่แยกร่างเป็นสองร่างร่างหนึ่งไปแต่งงานกับมิลตี้อีกร่างหนึ่งคือไปอยู่กับคนในหมู่บ้านแล้วไทม์ไลน์ที่สองก็คือโลกโลกบ้านเกิดของนาฟูมินั่นแหละครับคือส่งนาฟูมิด้วยรัตทาเลียด้วยอาทูระแล้วก็ฟีโร่ไปอยู่ในโลกโลกนั้นครับกับกับญี่ปุ่นเงี้ยแล้วตัวพวกนี้ครับเมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะกลับไปรวมกับนาฟูมิที่เป็นเทพเหมือนเดิมผมก็ยังค่อนข้างงงกับตอนจบเหมือนกันคงต้องรอนิยายภาคหลักนะครับทำตอนจบออกมามันจะได้แบบฟังไม่งงผมเองผมอ่านผมก็ยังงงพอสมควรครับว่าตกลงมันจะเป็นไทม์ไลน์หรือว่าเป็นโลกเดียววะถ้าใครรู้ก็บอกผมนะครับแต่ผมเข้าใจคือมันเป็นโลกโลกเดียวเลยไม่ใช่ไทม์ไลน์ไม่ใช่สามไทม์ไลน์เลยลูเซียและไทรัชเรื่องราวความรักของทั้งสองคนนั้นเกิดจากโศกนาฏกรรมและจบด้วยโศกนาฏกรรมน่าจะเป็นคู่ที่ น่าเศร้าที่สุดแล้วในบรรดาคู่ทั้งหมดที่ผ่านมานะเพราะเริ่มแรกเดิมทีนะครับลูเซียนั้นนะครับเธอถูกลักพาตัวมาจากมิโรมาร์คซึ่งเธอเป็นน้องสาวของอัลเครนครับเนื่องจากสงครามทำให้เธอเป็นเป้าหมายเคก็พยายามจะปกปิดตัวตนของน้องสาวไว้แล้วแต่หนีไม่พ้นครับสุดท้ายก็โดนลักพาตัวไปไปอยู่ที่ซิลเวลเมื่ออยู่ที่ซิลเวลนั้นยังดีที่ซิลเวลเขาไม่ได้ปฏิบัติต่อเธอแย่นักเขายังมีศักดิ์ศรีพอที่จะดูแลเธออย่างดีและเมื่อไทรัสครับซึ่งเป็นลูกชายของไทแรนนั้นได้พบเจอกับลูเซียก็ทำให้ทั้งสองคนตกหลุมรักกันด้วยความดีของลูเซียนั้นทำให้ตัวของไทรัสนั้นเริ่มโอนอ่อนและไม่อยากทำสงครามตามไทแรนแล้วถึงตอนแรกไทรัสเองก็ไม่เห็นด้วยกับไทแรนอยู่แล้วคราวนี้เขายิ่งต่อต้านไทแรนเข้าไปใหญ่และด้วยสงครามภายในของซิลเวลนั้นมันหนักหน่วงมากสุดท้ายเขาก็โดนคนที่ไว้ใจอย่างจารานินั้นหักหลังและสังหารไปแล้วตัวของลูเซียเองครับหลังจากที่ไทรัสตายไปเธอก็ถูกตัดหางปล่อยเลยตัวของไทแรนที่เป็นตาเองถึงในนิยายจะไม่บอกนะครับว่าตัวของเขาสนใจลูเซียไหมแต่เหมือนว่าเขาก็ไม่ได้สนใจลูเซียอะไรขนาดนั้นถึงแม้เขาจะมีหลานแล้วก็ตามตัวของอาทูระกับโฟเองก็แทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปู่ของเขาเนี่ยเป็นคนยังไงกันเนี่ยสุดท้ายลูเซียเองเธอก็ต้องเสียชีวิตไปเนื่องจากไม่มีเงินซื้อยารักษาที่เพียงพอเพราะโรคที่เธอเป็นนั้นถ้าหากไม่ได้รับยารักษาที่ต่อเนื่องครับเธอก็จะตายครับเหมือนกับอาทูระอาทูระเองถ้าไม่ได้รับยารักษาจากนาฟูมิเธอก็จะตายไม่ต่างจากลูเซียเลยซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของครอบครัวที่เริ่มต้นด้วยโศกนาฏกรรมและจบด้วยโศกนาฏกรรมจริงๆครับสำหรับคู่ของลูเซียและไทรัสนะครับ เรนกับเอแคลร์สองคนนี้นะครับต้องเรียกว่าคู่รักนักดาบจากคนที่เหม็นขี้หน้ากันกลายเป็นคนรักกันโดยที่เรนกับเอแคลร์นะครับถึงแม้เราจะเห็น moment เขาน้อยมากแต่เราก็จะพอสังเกตจาก anime ได้นะครับว่าสองคนนี้เริ่มอยู่ด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆศึกษาอะไรด้วยกันขึ้นไปเรื่อยๆเรนเองก็ฝึกฝนในสิ่งที่เขาไม่เคยจะเปิดรับมาเลยในโลกใบนี้ตั้งแต่เขามายังถึงครับทีแรกก็ดูถูกดูแคลนวิชาป้องกันตัวแบบวิชาแบบ skill ต่อสู้ step เงี้ยเขาไม่เคยคิดอยากจะเรียนรู้คิดแค่ว่าจะเก็บเวลจะเติมเวลอย่างเดียวจนได้ถูกเอแคลร์นะครับตบสั่งสอนเป็นหนึ่งทีว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้นะมันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรเรียนรู้และทำให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันมากเรื่อยๆถึงตอนนี้ทั้งสองคนจะยังไม่คบกันจริงจังนะครับแต่ในฉบับนิยายครับสองคนนี้ก็คบกันนะครับคบกันอยู่นะคบกันอยู่แต่มันก็บอกไม่ชัดแต่รู้แค่ว่าสองคนเนี้ยมีใจให้กันแล้วล่ะด้วยกันบ่อยมากๆบ่อยกันพอๆกับลาทาเลียอยู่กับนาฟูมิเลย อิซึกิกับลีเซียอิซึกิกับลีเซียนี่ก็ต้องบอกว่านอนแมวมาเลยถึงตอนแรกครับลีเซียจะโดนอิซึกิขับไล่ดูถูกเกลียดชังอะไรต่างๆนานาแต่ความจริงแล้วตัวของอิซึกิรักลีเซียมากๆเพราะตัวของเขาอ่ะมองเห็นตัวเองในในตัวของลีเซียและการที่เขาครับคอยว่าคอยตำหนิของลีเซียนั้นเพราะว่าเขาไม่อยากเห็นตัวเองในอดีตเขาเลยแบบทำไม่ดีกับลีเซียพยายามจะไล่ลีเซียออกจากของเขาครับแต่ด้วยอีโก้ของเขา และด้วยความเบียวยุติธรรมของเขาทำให้สิ่งเหล่านั้นมันกลบสติปัญญาของเขาไว้แล้วหลังจากที่เขาโดนลีเซียตบสั่งสอนไปนะครับเขาก็ได้สติกลับคืนมาเขาก็พยายามอ่ะรับรู้ถึงความรู้ลีเซียแล้วเขาก็รับรู้ความในใจของตัวเองแล้วทั้งสองคนก็ค่อยๆฝึกฝนทุกอย่างไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นั่นการอ่านภาษาแบบแปลภาษาโบราณหรืออักษรยากๆเนี่ยทั้งสองคนก็จะช่วยกันแปลลีเซียก็ยังคงทำตัวเป็นเด็กงอแงขี้แยเหมือนเดิมถึงแม้ตัวเองจะเก่งขึ้นมาแล้วก็ตามแต่ทั้งสองคนนี้ก็ถือว่ายังเป็นคู่รักที่ balance กันมากๆราชินีมิเลียกับอันเครทั้งสองคนนี้ก็ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าคู่รักครับเป็นผัวเมียกันเลยในสองคนนี้ทั้งสองคนนะครับปลุกปั้นประเทศเมโลมาร์กมาด้วยกันซึ่งประเทศเมโลมาร์กนะครับอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ก็ได้ถ้าหากไม่ใช่ทั้งสองคนช่วยกันปั้นขึ้นมานะครับราชินีมิเลียก็มีฉายาว่าจิ้งจอกสาวแห่งเมโลมาร์กเธอมีสติปัญญาที่เฉียบคมเฉียบแหลมฉลาดมากๆในการวางแผนการเจรจาด้านการทูตเนี่ยเธอคือที่หนึ่งเลยและเล่ห์กลต่างๆก็ไม่มีใครสู้เธอได้ตัวของอันเครเองก็มีฉายาว่าปราชญ์ผู้ทรงปัญญามีความฉลาดเฉลียวเก่งทั้งด้านเวทมนต์การต่อสู้ภาคห้าเนี่ยที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเราได้เห็นความเก่งกาจมันสมองอันปราดเปรื่องของอันเครแน่ๆครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นแค่นั้นเองแล้วตัวของราชินีมิเลียก็รักอันเครมากๆถึงแม้ในช่วงเริ่มต้นเรื่องครับเขาจะทำตัวเหี้ยต่ำซามากๆแต่ยังไงนั่นก็คือผัวนางนะครับ กราสกับคิซุนะสำหรับเรื่องนี้ทุกคนอาจจะไม่สังเกตนะครับว่ากราสกับคิซุนะเนี่ยเขาเป็นคู่ยูริกันจากการที่พวกเขาครับสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ชัดแล้วว่าสองคนเนี่ยเป็นคู่ยูริกันแล้วมันก็บอกชัดเลยนะครับว่าการที่กราสเนี่ยยอมคิซุนะกับทุกอย่างเนี่ยคือทั้งสองคนเป็นแฟนกันนะครับเป็นแฟนกันมาก่อนที่จะเจอตัวของนาฟุมิอีกแล้วตัวของกราสเนี่ยจะเกรงใจคิซุนะมากเหมือนเหมือนตัวของคิซุนะเนี่ยเป็นเป็นตัวรุกส่วนกราสนี่เป็นตัวรับแล้วนิสัยของคิซุนะเนี่ยออกห้าวๆแมนๆมากๆเลยดูจากการที่นางชอบตกปลาแบบชอบตกปลาตกปลาคือถ้าเราดูตามโลกปกตินะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักตกปลาจะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่เลยแล้วคิซุนะเนี่ยแม่เป็นสาวน้อยที่ชอบตกปลามากๆและอายุจริงของนางเนี่ยยี่สิบกว่าๆแล้วนะครับแค่ตัวยังเล็กเฉยๆจนถูกนาฟุมิตั้งฉายาว่ายายป้าโลลิถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปสังเกตจากใน anime ได้ครับในช่วงภาคสองนะครับหรือถ้าใครไม่อยากดูอยากลองหาอ่านนิยายก็ลองไปดูช่วงแปดกับเก้าได้นะครับมันจะเขียนบรรยายถึงสองคนนี้ไว้อยู่เทลิกับลาร์กส่วนคู่นี้ก็น่าจะชัดกันเลยนะครับว่าเทลิกับลาร์กเนี่ยเป็นแฟนกันมานานแล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วที่เราเห็นทั้งสองคนปรากฏตัวมานะครับทั้งสองคนก็เออจะจูจีสนิทสนมกันมากๆเลยแล้วหนึ่งเรื่องที่ฮาที่สุดสำหรับคู่นี้นะครับนั่นก็คือตัวของเทลินะครับเธอเป็นสลิมอันดับหนึ่งของตัวของนาฟูมิคือเธอจะเทิดทูนตัวของนาฟูมิมากๆเพราะตัวของนาฟูมิเนี่ยทำเครื่องประดับเก่งมากๆแล้วเธอก็ลองให้เอาอัญมณีที่เธอมีให้นาฟูมิไปไปประดิษฐ์เป็นอัญมณีแล้วโอ้เธอบอกอัญมณีเปล่งประกายมันสวยมันเจิดจ้า มากๆเลยไม่เคยเห็นอัญมณีอันไหนเจิดจ้าขนาดนี้มาก่อนเลยคือแบบเวอร์เวอร์แตกมากแล้วยิ่งตอนช่วงนิยายเล่มสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับตัวของเทริเนี่ยก็ขอดูเครื่องประดับชิ้นใหม่ที่ตัวของนาฟุมิทำนะครับที่สร้างมาจากเลคีและก็โฮบอกคือบอกโอ้นี่มันนี่มันมันเจิดจ้าแบบจ้าแบบจ้าแสบตาตาแตกเลยมันสวยงามมากๆเธอเชื่อเลยว่าถ้าเผ่าพันธุ์ของเธอมาเห็นสิ่งนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งคนทั้งเผ่าของฉันบูชาราวกับพระเจ้าแน่นอนจนทำให้ตัวของลากเนี่ยซึ่งเป็นแฟนนี้แบบหึงมากๆเทริเธอบ้าหรือเปล่ามันจะเจอจ้าอะไรปานนั้นของแค่นี้ฉันก็ทำได้เทริตอบกลับไปอย่างรวดเร็วเลยว่าคนมือหยาบกระด้างอย่างนายอ่ะและไม่มีความละเอียดละออแบบนายอ่ะทำของสิ่งนี้ไม่ได้เลยแบบลากนี่น่าเจือนเลยแบบเจือนแบบแล้วหันไปมองนาฟินาฟินายจะแย่งเทริฉันไปหรือเปล่าเนี่ยนาฟิหันกลับมาไม่รู้สิคือแบบมองมองแรงมากแล้วถึงขนาดช่วงที่นาฟูมิกลับไปโลกนะครับลักเนี่ยขอกลับไปด้วยเลยลักกับทีนี้ขอกลับไปด้วยเพื่อจะไปหาพ่อค้าเครื่องประดับที่เป็นคนสอนงานฝีมือของนาฟิครับพอมาเจอปุ๊บเนี่ยคือลักเนี่ยขอถวายตัวเป็นศิษย์เลยโอ้ท่านครับช่วยรับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะแบบอ้อนวอนแบบพ่อค้าเครื่องประดับก็ไม่ได้ขอจับมือดูดิจับมือไม่ได้มือของนายมันกระด้างเกินไปถ้าทำแค่เล่นๆนะพอได้อยู่แต่ถ้าจะเอาแบบละเอียดละออแบบท่านผู้กล้าโล่เนี่ยไม่ได้หรอกครับขอร้องละช่วยผมที่แบบขอร้องจนแบบอาวุธคำสาปเกือบทำงานอ่ะคือแบบขอร้องจนไอม่วงออกพุ่งออกจากตัวแบบคำสาปเป็นความมุ่งมั่นกำลังจะออกมาเลยอ่ะเอาแบบโอ้โหนาฟิจึงขอร้องอ่ะพ่อค้าครับรีบให้ไอหมอนี่ไปเป็นศิษย์เถอะครับก่อนที่มันจะปลดอาวุธคำสาปมาท้ายก็ได้เป็นศิษย์นะฮะคือฝึกช่วงเวลาที่อยู่ครับฝึกทำเครื่องประดับอ่ะเป็นอาทิตย์เนี่ยก็ทำได้แค่เล่นๆดอนๆทีนี้ยังมาซ้ำเลยนะครับว่าโอ้บอกแล้วว่ามือนายมันหยาบกระด้างทำไม่ได้หรอกคู่รักที่หามาคนหนึ่งก็สลิมเบอร์หนึ่งอีกคนหนึ่งก็เพื่อน love เลยมามูรุและฟิโลเลียทั้งสองคนนี้นะครับในนิยายเล่มที่ยี่สิบสองเนี่ยบอกมาชัดเลยครับว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะแต่งงานกันแล้วแต่บังเอิญว่าสัตว์ผู้พิทักษ์อย่างซูซาคุปรากฏตัวมาก่อนทำให้ทั้งสองคนต้องต่อสู้และตัวของฟิโลเลียเนี่ยต้องคอยปกป้องพวกเด็กๆทำให้เธอรับการโจมตีของซูซาคุไปจนร่างกายเธอหายไปเลยตัวของมามูรุนี่ก็เศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากพวกเรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วพวกเรากำลังจะได้จูงมือเพื่อเข้างานวิวาห์กันแล้วทำไมต้องเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นกับเขาด้วยตัวของมามูรุเลยทำการพยายามจะชุบชีวิตตัวของฟิโลเลียขึ้นมาโดยการใช้ชิ้นส่วนของซูซาคุที่หลงเหลืออยู่นะครับเพราะในชิ้นส่วนของซูซาคุมีเศษเสี้ยวของวิญญาณของฟิโลเลียอยู่ในนั้นเขาพยายามทุกวิถีทางนะครับจนเขาได้ข้ามเส้นแบ่งด้านศีลธรรมไปนั่นคือการดัดแปลงเหล่าเด็กๆในหมู่บ้านเพื่อที่จะเป็นการทดลองด้วยและเพิ่มความแข็งแกร่งให้พวกเด็กด้วยพวกเด็กๆเนี่ยได้รับชิ้นส่วนของสัตว์ผู้พิทักษ์จากโลกอื่นๆมาเช่นโลกโลกไหนไม่รู้อะแต่เป็นสิ่งที่เรนซึ่งเป็นพี่สาวของฟิโลเลียมอบให้เขาก็ใช้ชิ้นส่วนเหล่านี้ในการเป็นองค์ประกอบในการชุบชีวิตของฟิโลเลียแต่ถึงทำยังไงเขาก็ไม่สามารถชุบขึ้นมาได้สักทีจนกระทั่งเจอของนาฟูมิช่วงที่นาฟูมิรู้ว่าตัวของมามูรุเนี่ยทำการดัดแปลงเด็กๆและชุบจะชุบชีวิตคนขึ้นมาเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไม ตัวของพวกเด็กๆเนี่ยถึงอยากให้ช่วยมามุรุเพราะตอนนี้มามุรุเริ่มดำดิ่งไปแล้วคืออีกนิดเดียวเนี่ยก็จะกลายเป็นปีศาจเต็มตัวแล้วอ่ะในหลังจากที่แบบช่วยมาได้เตือนสติของมามุรุแล้วเราก็จะรู้ว่าอาวุธคำสาปของมามุรุเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบนะครับผมมีความจากโล่ของมามุรุเนี่ยมันเป็นทั้งรูปไม้กางเขนและเป็นรูปคมเขี้ยวเขาอาจจะรู้สึกที่เขาไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักได้และโกรธตัวเองที่ไม่สามารถช่วยคนอันเป็นที่รักได้โล่ของคำสาปมันเลยออกเป็นแนวนั้นซึ่งไอความหมายของท่าโจมตีของไอโล่เนี้ยก็มีความหมายว่าความโกรธเกรี้ยวแห่งการสูญเสียอะไรประมาณเนี้ยมันเลยพออนุมานได้ว่าเขาโศกเศร้าแบบเศร้ามากๆเศร้าแบบสัสๆเลยอ่ะจนนาฟิคิดว่าถ้าหากตัวของลาทาเลียตายแบบฟิโลเลียเขาอาจจะทำสิ่งเดียวกันกับมามุรุทำก็ได้หลังจากนั้นตัวของนาฟูมิเองก็ให้รับจังหมายเลขสองครับช่วยสกัดวิญญาณของฟิโลเลียที่เหลืออยู่นะครับออกจากร่างเพื่อใส่ในร่างจำลองที่สร้างไว้แล้วนะครับจนสำเร็จก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่ค่อนข้างจะตรงตามคอนเซปต์คู่รักมากๆเลยคู่นี้คือบอกชัดเลยอ่ะนี่ก็จะเป็นคู่รักทั้งหมดในเรื่องนะครับอาจจะมีบางคู่นะครับที่ผมตกหล่นไปแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคู่ไหนเหมือนกันถ้าใครพอสังเกตเห็นก็สามารถพิมพ์มาบอกผมได้นะครับแล้วเรื่องฮาเลมนะครับก็ผมทำไปแล้วนะครับเรื่องฮาเลมของแต่เอาจริงก็ตอนจบของมันก็ตัวของทวีก็แม่งแยกร่างได้อะส่งไปอยู่ทั้งเมลตี้ส่งไปอยู่หมู่บ้านแล้วส่งกลับบ้านเกิดอีกผมจะเรียกว่ามันจบฮาเลมได้ไหมเนี่ยแยกร่างในขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมีไทม์ไลน์ละโลกเดียวก็ใส่แม่งทุกตัวตนไปเลยผมอยากชอบตอนจบของเรื่องนี้เลยนะครับในภาค web novel อะกลายเป็นเทพอยู่กับตาเทเดกับฟีโร่แล้วส่งร่างแยกสามร่างร่างหนึ่งกลับบ้านที่ญี่ปุ่นอีกร่างหนึ่งส่งไปอยู่กับเวลตี้อีกร่างหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านอยู่แบบฮาเลม <laughs> ก็ชอบอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับบาย